3ต่อเซอร์วิสนะครับผม อยู่เลยดีคอนโดคลิก กระทู้ phuket นะครับ โอ้ย นี่ครับมาเจอ Honda Beat ครับ
ครับ
พี่บอกว่าทำลูกเด็ดมาแล้ว คือลูกเด็ดนี้แต่กวานแล้วก็ต่ำกว่าไหมเนี่ยครับ
ใช่ครับผม แล้วก็นี่วีพอร์ตจ๋าในโกไม่มีเลยแล้ว
อ๋อ
วีพอร์ตทราบ
นี่บัตรหลบได้อย่างขึ้นนะ
ขึ้นหมดปกติครับ
อ๋อไม่ก็มีนะนี่เคยไปหลันดินเด็ดแล้วไหมกันนี่
ไม่ ได้แล้วโกที่ทำเสร็จเป็นเดือนแล้วแต่ไม่ค่อยได้ขี้กันเลยโกครับ
อ๋อแหลกต้นแต่ว่าเป็นโลกเดิมมัน
ครับ
วิ่งเราได้แต่ไปติดจ้ะ
มันจะขึ้นได้อยู่นะโกจมไม่แต่มันใช้เวลานิด
อ๋อจมไม่ก็
ครับผม
ลอยเฟสอยู่แล้วนะ คืออันนี้
แต่กับเกียร์เด็ดอะไรวันนี้สู้เด็ดไม่ได้โกเด็ดเกียร์อะไรมันยาวว่าครับ
อ๋อไอ้นู่นมันลูกเกียร์นะ
สายไทยนี่มันสู้ กับผัดกับเด็ดเอเวสอะไรเอเวสอย่างดีว่าครับโกเอเวสมันจะเดินยากว่าจะถ่ายครับ
อืม ครับแต่อันนี้มันห้าเบา
ห้าเกียร์เหมือนกันครับผม
ห้าเกียร์ ผมเคยมีเหมือนกันบีดใกล้ได้เลย
ครับตอนแรกลุงนึกว่าสี่เกียร์เอามาเลยเลยโอ้ไม่ห้าเกียร์กันเลยเลย
อ่า
รู้
ขาบูเอ็นเจ็ดอย่างเดียว
โอ้ยโปรเอ็นเจ็ดนี่โตปลายโปปลายมันชิดมันเปิมกันใช่ไหม
ถูกต้องครับพี่
ได้ไอ้นี่ขาบู
อ๋อ
เอ็นเจ็ดเลย
กินมันเลยกันนั่น
เห็นไหม มีเจ็ดด้วยมีเจ็ด
<laughs>
ประหยัดอยู่เนาะผีตั้งผีโยงที่อยู่ได้เป็นอาทิตย์นะเดี๋ยว
ด้วย ตัวเล็กครับ
ครับ เอ็นเจ็ดกินมันร้อยวันนี้
ก่อนกินมันสร้างมากกว่า
อ่า
มันไม่ค่อยกิน
ก็ว่า นี่บีดเมื่อก่อนเคยมีเมื่อก่อนเคยมี
เป็นโอโต้รถโกไม่ระบบเดิมแล้วทีเรื่องเดิมหมดเลย
อ๋อ อ๋อนี่ก็อุดอันนี้ได้แล้วกันนั่นนะ อ๋อ
ก็ใจรักมันเลยโกรถนี่
อ่ะ
นี่ดูเก็บสายไฟ
แต่ว่ามาถึงก็ลุกเอ็นเลย
อ๋อ อันนี้ตะเบียนไรโปรมันนะพี่นะ
พร้อมครับพร้อมครับเลยครับ
นี่สายไฟดูว่าสายไฟเก็บ สะอาดเลยครับผม เมื่อก่อนเคยมี เห็นสีนี้เหมือนกันของผม
ว่าสมัยเรียนได้แล้วนะ
ครับอยู่รักโปวโจร่งเลย
ว่า
<laughs> ตอนนั้นจำได้เลยซื้อ
แต่ว่าเมื่อก่อนก็จะแต่งแบบไทยโยงๆนะสมัยก่อน
ครับ แต่ซึ่ง
พอมาทำต่ำๆมันเขียอาช่วยเลยแต่ว่า
มันช่วย แต่ว่านี่โคเวียงมันต้องต้วงไหมก็ตามลูกเด็ด
พอเวียงเลยไม่เลย
ไม่ครับเขาเวียงเดิมเลย
ไม่ต้องนะ
พอเวียงเดิม standard เลยเวียง
ของผมมันตีโกนั่นตามลูกเด็ดเหมือนกันแต่ว่ามันเตือน
ต้องทำไอ้นั่น หัวลูกแกมมาเลยต่อมันต้องทำคอเพราะว่าถ้าลูกแกมมาหัวมันจะต่ำมันเลยต้องใส่ชักให้มันกินเป๊ะ
อ๋อ ครับ อ๋อ อันนี้
ถ้าโบลูก
ของผมมันเมื่อก่อนไม่รู้อะไรมันเตือนขึ้นตั้งมันเลยตามลูกเด็ดนี้เลยกัน
แกมมา ครับ ออกมาก่อนนะ
มันผมตามลูกเด็ดเหมือนกัน
เพราะว่าไม่เตือนนั่นหนิงดีแล้วมันมาตั้งเป็น
ใส่อันนี้
ดี
ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นปล่อยอะไรตอนนั้นคือมันเตือนมากเลยพี่ว่านี่ตีตั้งมันนี่เตือนแบบเตือนจนสั้นใกล้อะ
นั่น ไอ้นี่หนิมเลย นะขึ้นเร็วดี
ขึ้นเร็วนะ
ขึ้นเร็วเลยมัน บิดมาบิดมาเลย
ต้นกันนะบีดกันเลยนะของผมแต่คนตำลูกเด็ดนี่คือรถ
ครับ
ความร้อนได้ไม่ใจมีนี่แต่บิดมันไม่ติดเลือดเยอะเราว่าลองกับเล่นะว่ามันปังไหมนะไม่ปัง
ไม่มี
เสื้อนี่มันเป็นปลอกเล็กใช่ไหมตัวนี้
ครับก็ผมเป็นเบาะเล็กครับ
มันแต่งได้ไหมปลด
ทำได้ครับทำได้เหมือนกัน แต่ว่านั่นนะถ้าจะให้วิ่งต้องไปใส่โคเวียงเด็ดโคเวียงเหว ก็เปลี่ยนเกียร์ว่าเขาวะ
ต้อง ตับใจโกเวียงเด็ดนี่คือมันต้องไป
ไม่เลยใส่ได้เป๊ะเลยว่าไม่เหรอ
อ๋อใช้ได้เลยนี่นะ
เป๊ะเลยครับ
อ๋อ
วันเข่งไว้หน่อย
อ๋อ ก็อย่างที่เขาบอกว่าจริงๆอะพวกบีดใส่ลูกเด็ดได้เลยแค่ควานเสื้อแล้วก็ทำฝาแค่นั้นสลักอะไรเท่ากันหมด ดังเพราะมากอันนี้ท่อนี่ท่อสูตร ท่อสูตรก็สวยครับอันนี้สแตนเลส กี่บาทปีนี้จะต่อจุนนี่
ประมาณ 6-7 พัน
โอ้ก็ถือว่า
วิทเทียนดัด ดีไหมนะ
นั่นว่าใส่ดังโปรนัดนะ
จากวันวาดดีนะ
ครับ สุดจัดนะคันนี้ นี่หม้อน้ำก็เปลี่ยนเป็นของ CBR 300
หม้อน้ำเดิมรั่วแล้ว
<laughs> อันนี้พี่ก็บอกว่า ปริมาณน้ำเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับผมปีกล้องไฟนี่กล้องอะไรอ่ะนี่สีส้มๆ
ข้องถั่วไปครับ เป็นกล้องแต่ง
อ๋อกล้องแดงตัวไปนะ
เนี่ย วิทเทียนดัด
แล้วก็นี่คาบูเป็น N7 N ตัวแรกนะครับ NSR ตัวแรก ที่อยู่คล้ายๆบีดแต่150อันนี้จะ7ยังทำงานอยู่นะพี่ก็บอกมา ลีดก็เป็น V4 นะครับ ข้างในต้องใส่ V4 นี่ต้องกวานสองลีดไหม
ไม่ครับ
ใส่ได้เลย
ครับ
อ๋อ
พอดีเลย
ไม่ต้องควาน โอเคโอเค มาดูด้านนี้ดูด้านนี้นี่สีดู ของผมเมื่อก่อนสีนี้เลย ก็มีสวิงอาร์มมีเนียมนะครับผม รถก็ทำสีใหม่เก็บมาก็ พอประมาณครับถือว่า ขับเล่นสวยงามนะประมาณนี้ น็อตเป็นน็อตลีดนะครับ หลายจุดเลย แล้วก็ อุด ปั๊ม 2T ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผสมถัง ก็ถือว่าคลีนเคลียร์ครับ ไอโก้กับบูนี่ก็กล้องเดิมกันใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อมันใช้ได้เลยนะครับ N7 นะ อ๋อ
เนี่ยเราลีดมันมาเลยก็ลีดวีฟอร์ไง
อ๋อ
มันลีดแดงเป็นนกลีดธรรมดามันจะมีซี่ไอ้นี่ใส่เป็นนกลีด
อ๋อนี่เป็นนกเป็นนั่นนะ
อ๋อไปด้วยฟังต้อง
อ๋อเป็นกัวอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจ
ไปเลย ธรรมดามันจะมีซี่
นะอันนี้คือเป็นฟันปลาแบบนี้ใช่ไหม
มัน
อ๋อ
เปิดไม่ได้พอบินติดเลยนะ
นะครับ
มันมาเร็วกว่าเดิม
นี่ดูอ๋อนี่ก็คอเดิมนะนี่ใส่กับคาบู N7 ได้เลยโอ้เจ๊อ๋อ
เนี่ยมันแรงไงเนี่ย
เดนติซินเดนติซิน ไอ้หนุ่มพลังใบหรือจะสู้เราพลังน้ำ <laughs> ซึ่งเราจะไม่รอด แต่เราก็ไม่จริงทำให้โซเชียลผม นี่ปั๊มก็ไอ้ปั๊มหน้านี่เป็นก้อนอะไรอ่ะพี่ ปั๊ม
เป็นที่ชิ้น กล้องธรรมดาแล้วก็เป็นโจ๊ะครับพี่โจ๊ะใส่เลียน
ไอ้นี่มัน ก็จอใส่ทำไรอ่ะพี่
โจ๊ะ
สวยงามใช่
ปกติมันจะมีปั๊มไอ้ปั๊มคอนซิงไอ้ดีบีหนึ่งอะไรแบบนี้ครับ
อ๋
ปั๊มเป็นนึงนะแต่มันราคาหมื่นกว่าบาท
อ ครับอ๋อ
สมัยก่อนแท้
อันนี้คือ มันโต้ออกมาได้ไหม
ต้นไม่ได้แล้วเนี่ยพี่
รถไม่ได้แล้ว
พอติดกาวไว้ข้าง
อ๋อ
เข้าติดกาวไปแล้ว
ในครับ
แต่ถ้าโต้คือมันจะไปเห็นลูกสูบเลยใช่ไหม
มัน
เมน
ไม่เมน
เลย
อ๋อมันไม่รู้ใช่ไหมอ๋อตำ
เจาะ ครับผม ตาอันนี้ที่เจาะ
ใส่กับไปเยอะๆเนี่ย
อ๋อตำสวยๆ
ถ้าเกิดเป็น
ใช่ครับ
ถ้าเป็นเดิมๆว่ามันหมื่นกว่าบาทถ้าเป็นของแท้เนี่ยนะ
อ๋อ
ของแท้ที่ลูกสูบเลยพี่ครับ
ตรงวันนี้
อ๋อคือแบบโทษก็คือ
ใช่ครับแต่ว่าตาโบก็ปั๊บเดียวมาใส่พอพี่ตึงปีมันชุดออกมาเลยนะว่าเนี้ยตามกล้องไม่ดีอะครับ
ออกอ๋อ อันน่ะ <laughs> ผมว่านะเสี่ยวกันนะพวกตรงไหนแบบก็ทำให้มันเปิดออกต่ำได้แล้วไหวล่างได้นั่นนะ
ไอ้นี่โจไปถึงข้างใน
อ๋อ เพื่อความปลอดภัยนะ
จากนี้พอได้จากมึงเบียดแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อนี่
เนี่ยแล้วมันมาจากนี้ไม่ขอด้วยเพราะมึงเบียดจากของผมมา
อ๋อจัน ไอ้นี่พวกดุมนาลังนี่มันใส่กับพวกอะไรได้อะ
คืออะไร
มันต่อตากับเด็ดพวกนั้นไหม
มันขาวเด็ดครับ
ไอตัวนี้เดิมๆมันเป็นดำลังไหมตัวนี้ รุ่นตัวดำลังไหม
เป็นดำครับบีดหน้าเป็นดำ ดำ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 ตัวเลย
เป็นดำลัง นานทีได้เจอบีแล้วผมบอกเลย นานมากๆ
จัดไม่ละขันแล้ว มาดูกันมาแล้วกัน
<laughs> ไม่เศรษฐกิจแล้วนี่
แต่ว่า ถ้าซื้อมาแล้วต้องมาสภาพพันนี้เลยสักหมื่นกว่าบาท15,000เลยแบบนี้
มัน กับ
ได้ไหน
ตึงน้ำมันเพลงเร่งบางนี้
<laughs>
โอ้เห็นหลักน้ำมันแล้ว
วีดอ่ะอย่างเงี้ยกินน้ำมันเดี๋ยวไอ้เนี้ยไม่ทำใจ
กับ ใช่ วิ่งแกร็บแต่ละวันเมื่อนี่รำเลยด้วยเห็นราคาน้ำมันขึ้นทุกวัน
ว่างนี้น้ำมันเต้เติมไปกี่บาท
นี่เดี๋ยวให้ดูรอบๆอีกทีครับคันนี้ ลูกแดดลีดวีฟอร์ดคาบูเอนเจ็ตนะครับกล่องไฟเป็นแบบ ของแต่งซิ่งธรรมดาทั่วไปนะครับ เมื่อตะกี้พี่เขาสตาร์ทให้ฟังแล้วบิดแบบบิดมาบิดมาเลยนะ
นี่มอน้ำติดรัดมาตอนนี้
อ๋อ
ไอ้นี่มอน้ำติดเดียว
โอ้แต่นี่หนากว่าดูความหนา โอเค เอาไปเอาขอบคุณมากผม เดี๋ยวเราไปวิ่งครับเอาละ อันนี้ โอเคต้องขอบคุณพี่ครับที่ให้มาชมกันนี้ ร้านก็อยู่ตรงนี่3ต่อเซอร์วิสนะครับผมอยู่เลยดีคอนโดคลิก กระทู้ phuket นะครับ สีล่านี่ต่ำ SR มากันนะ
ครับผู้มานัก SR
SR 400ใช่ไหม
มัน
เนี่ย SR 400รถ rare item เหมือนกัน โอเคต้องขอบคุณพี่ๆเขาไปหน้าที่นี้ด้วยนะครับ